ครับสวัสดีครับวันนี้ชัชสมุนไพรก็เข้าป่ามาเจอ กำลังหนุมานนะครับตัวนี้อยู่ในป่าลึกมากนะครับ อยู่ในพื้นที่ ป่าดิบชื้นนะครับค้นหายากมาก นี่เปิดมาเจอก็ถ่ายมาให้ เพื่อนๆทาง YouTube ได้ดูกันนะครับ ลักษณะใบเขานะครับคล้ายๆกับ คล้ายๆกับม้าถอนหลักนะครับแต่ม้าถอนหลักนี่เขาจะใบเต็มนะครับคล้ายๆกับ วัสนานะครับต้นวัสนา อันนี้ไม่ใช่ม้าถอนหลักนะครับ อันนี้กำลังหนุมานนะครับ ถ้าสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์เขาก็ จะทิ้งก้านได้ยาวนะครับ นี่นะครับปลายยอดเขา แต่ถ้าสูงขึ้นไปก็ จะใหญ่นะครับใบจะใหญ่มาก ถ้าเป็นม้าถอนหลักเขาจะใบยาวกว่านี้นะครับ ถ้าสมบูรณ์ นี่ลำต้นเขานะครับ ลำต้นเขาใหญ่มาก เยอะมากครับเจอเยอะมาก เขาจะ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับพอดีวันนี้มาเจอดอกของเขานะครับ นี่เลยครับ ดอกเขา นี่ครับ เป็นดอกแนวตั้งนะครับไม่ใช่แนวดิ่งนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด เหมือนจะเห็นลูก ต้นกล้านะครับน่าจะเยอะ นั่นก็ใช่นะครับ ต้นกล้าเขา ครับ เยอะมากเลย ต้นกล้าเขาจะเป็นทรงเล็กๆแบบนี้นะครับ ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับต้นกล้าเขา น่าจะขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ เหมือนจะเป็น มะขามเครือขึ้นด้วยนะครับ ส่งต้น เทียบเท่ากับต้นวาสนาเลยนะครับ ดูลักษณะผิวเขาคล้ายกันมากเลยนะครับผิวลำต้น นี่พาเพื่อนๆมารู้จักกัน เป็นยากำลังของท่านชายนะครับตัวนี้ เป็นยากำลังชั้นเลิศ ได้ทั้งแก้กระษัยเส้นนะครับ บำรุงกำหนัดนะครับตัวนี้ ชั้นยอด โดยเราจะ นำไปฝานให้แห้งนะครับตากให้แห้ง ได้ทั้งใบได้ทั้งลำต้นนะครับแล้วก็ระบบราก ราก เหมือนจะเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ ส้มแดง ระบบรากเขา ถ้าขุดมาแล้ว ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าจะให้ดีบำรุงกำหนัดของท่านชายนะครับ ต้องมีตัวนี้เลย โดไม่รู้ล้มครับหนึ่งแล้วเป็นสองตัวแล้วนะครับ ตัวที่สามก็รากปลาไหลเผือกนะครับ ตัวที่สี่ก็ขาดไม่ได้คือแก้ปวดหลังปวดเอวได้นะครับ ตัวที่สี่ก็ กระชายดำนะครับ กระชายดำนี่ต้องเป็นเป็นเป็นสดนะครับ สี่ตัวก็พอนะครับ แค่นี้ก็ฟิตเปี้ยปึงปังเลยนะครับ หามาดื่มทานกันนะครับ สำหรับดองเหล้าก็ได้ครับ ท่านชายส่วนมากจะไม่มีเวลาต้มกันเนาะเช้าเย็น ก็ดองเหล้าทิ้งไว้ได้นะครับ โดยเราจะ จิบเช้าจิบเย็นนะครับ จิบเช้าจิบเย็น กินแทนกินต่างน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยว แม่บ้านจะบ่นเอานะครับ โอเคครับ กดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ชัชสมุนไพรครับผม